รอด้านล่างนะครับด้านล่างของพระวิหาร ในการที่จะร่วมในการประกอบพิธีและหลังจากนั้นเสร็จจากที่ประดิษฐานองค์พระอุปคุตแล้วนะครับก็จะเป็นการประกอบพิธีถวายข้าวพีเจ้าภาพนะครับถวายข้าวพีเจ้าภาพ ข้าวสารอาหารแห้งญาติโยมทั้งหลายที่จะเตรียมมาด้วยคณะเราก็จะได้ถวายเพื่อบูชาองค์พระธาตุพนม นะครับข้าวสารทุกเม็ดที่ญาติโยมน้อมถวายในวันข้าวพีเจ้าภาพนี้ก็เพื่อที่จะไปเป็นพระทหารเช้าเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้อยู่จำพรรษาที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับซึ่งปีนี้มีพระภิกษุหกสิบแปดรูปมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม พร้อมด้วยคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ นะครับแล้วก็มีทางส่วนบ้านเมืองก็มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นะครับมีทางท่านพลเอกยศนันท์หลายเจริญ และก็งานในครั้งนี้นะครับงานนมัสการพระธาตุพนมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณในการจัดลำดับขบวนทุกขบวน นะครับในลำดับขบวนทุกขบวนก็ต้องขออนุโมทนา ขณะนี้กำลังเข้าสู่รอบที่สามนะครับกำลังจะเข้าสู่รอบที่สามในการเวียนประทักษิณคณะเราพี่น้องเมื่อองค์พระอุปคุตเคลื่อนผ่านญาติโยมทั้งหลายต้องนั่งลงนะครับต้องนั่งลงแล้วก็พนมมือขณะนี้ องค์พระอุปคุตกำลังเคลื่อนผ่านหน้าศาลาตรีมุขกาญจนาภิเษกท่านพุทธศาสนิกชนญาติโยมเราทั้งหลายนั่งลงนะครับ พนมมือสาธุอนุโมทนาสาธุการนะครับเนื่องจากว่าพระเถระ ที่ได้อัญเชิญองค์พระอุปคุต มาปกปักรักษาคุ้มครองงานในครั้งนี้นะครับก็คือองค์พระอุปคุตเป็นพระมหาเถระผู้ที่มีฤทธิ์มากในทางพุทธศาสนานะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ในหัวขบวนนะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีนะครับมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ทางท่านผู้บังคับการ มณฑลทหารบกนะครับสองหนึ่งศูนย์นครพนม นะครับขณะนี้ก็กำลังอัญเชิญองค์พระอุปคุต นะครับเพื่อที่จะมาปกปักรักษาคุ้มครองงานนมัสการองค์พระบรมธาตุ และต่อจากนี้นะครับก็ยังมีพุทธศาสนิกชนนะครับญาติโยมเราอีกหลายท่าน นะครับตั้งแต่หัวขบวนจนถึงท้ายขบวน ส่วนที่อยู่บนเสลี่ยงท้ายสุดของขบวนนะครับญาติโยมทั้งหลาย นั่นก็คือองค์พระอุปคุตที่อัญเชิญมาปกปักรักษาค คุ้มครองงานนมัสการเป็นประจำทุกปีนะครับตั้งแต่มีงานนมัสการพระธาตุเป็นพระอุปคุตเนื้อเงิน นะครับที่อยู่บนเสลี่ยง ขณะนี้ก็กำลังอัญเชิญเคลื่อนผ่านมาทางด้านทิศเหนือขององค์พระบรมธาตุผ่านเจดีย์อธิธาตุของหลวงปู่ราชครูหลวงพลสเม็กซึ่งถือว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับในปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบสาม ได้นำพาพี่น้องจากสปปลาว สามพัน ครอบครัวข้ามน้ำโขงมาบูรณะองค์พระบรมธาตุนะครับอธิธาตุของหลวงปู่ราชครูหลวงพลสเม็กนะครับหรือที่เรารู้จักกันดีคือหลวงปู่พี่หอมนะครับจะอยู่ทางด้านทิศเหนือขณะนี้ องค์พระอุปคุตก็กำลังเคลื่อนผ่านอดีตเจดีย์ธาตุนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบที่สามในการเวียนพระทักษิณรอบองค์พระบรมธาตุและหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นบนพระวิหารหอพระแก้ว นะครับก็จะขึ้นบนพระวิหารหอพระแก้ว สายทานศรัทธาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับได้ทราบ ว่าสถานที่ในการประดิษฐาน องค์พระอุปคุตนั้นนะครับอยู่ที่บนพระวิหารหอพระแก้ว นะครับบนพระวิหารหอพระแก้ว อยู่ทางด้านทิศตะวันออกขององค์พระบรมธาตุ ข้างๆพระอุโบสถนะครับตรงนั้นคือพระวิหารหอพระแก้วซึ่งจะได้ประดิษฐานณจุดนั้นและหลังจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ญาติโยมเราทุกท่านได้ขึ้นไปนมัสการนะครับบางท่านอาจจะ ไม่ได้กราบได้ไหว้คิดว่าอยู่ในขบวนไม่สะดวกก็ให้รอนะโยมนะให้รอหลังจากพิธีเสร็จนะครับหลังจากพิธีในส่วนนี้เสร็จในการเวียนพระทักษิณเสร็จแล้วญาติโยมเราคณะเราทุกท่านก็จะได้ขึ้นไปกราบนมัสการนะครับแล้วก็ในปีนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณนะครับท่านประชัยเลี้ยวไพรัตน์คุณโยมอรพินเลี้ยวไพรัตน์จากบริษัท ที พี ไอ โพลีจำกัดมหาชนนะครับได้เป็นเจ้าภาพจุดพลุในงานนมัสการพระธาตุตลอดระยะเวลา ห้า ปีมาแล้วนะครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ต้องขออนุโมทนานะครับจุดพลุในงานนมัสการพระธาตุเป็นประจำทุกปี ขณะนี้นะครับขบวนในการอัญเชิญองค์พระอุปคุตกำลังเข้าสู่รอบที่สาม กำลังเข้าสู่รอบที่สาม นะครับญาติโยมเราก็หลังจากที่องค์พระอุปคุตเคลื่อนผ่านก็ให้ยกมือสาธุการ นะให้ยกมือสาธุการ บนเสลี่ยงเป็นพระอุปคุตเนื้อเงิน นะครับเป็นพระอุปคุตเนื้อเงิน หลังจากที่ อัญเชิญเสร็จแล้วเสร็จงานนมัสการ องค์พระอุปคุตนี้ก็จะประดิษฐานอยู่ที่ชั้นในขององค์พระบรมธาตุนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ชั้นในขององค์พระบรมธาตุ ขณะนี้ก็กำลังเวียนพระทักษิณ ญาติโยมเราพี่น้องหลายๆจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นข้าโอกาสขององค์พระบรมธาตุจะเป็นสกลนครก็ดีนครพนมก็ดีมุกดาหารก็ดีนะครับได้ มีโอกาสมาคารวะมีโอกาสมากราบมาสักการะขอพรพระธาตุวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มงานนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มงานนมัสการพระธาตุ งานนมัสการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์คณะเราญาติโยมเราที่สะดวกจะมากราบนมัสการในวันใดก็ตามอัธยาศัย